เที่ยวตลาดโอ๊ะป่อย สวัสดีครับ ผมตั้มจากช่องทำมาหาเที่ยวนะฮะ วันนี้จะอาสาพาทุกคนไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวสวนผึ้งนะฮะ นั่นก็คือตลาดโอ๊ะป่อย ตลาดริมธารน้ำพื้นเมืองของชาวสวนผึ้งนั่นเอง หากใครจะมาเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อยนะครับผมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมนะฮะ นักท่องเที่ยวจะเยอะนะฮะ เปิดวันเสาร์อาทิตย์นะครับผม เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงนะครับ เพราะฉะนั้นแพลนเวลากันให้ดีนะครับ หากใครเข้ามาแล้วนะครับ รถจะค่อนข้างติดนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องหาที่จอดแล้วเดินเข้าไปที่ตลาดนะครับ จะเร็วกว่านะฮะ หากใครที่ยังไม่ทราบนะครับผม ตลาดโอ๊ะป่อยนะฮะ จะเป็นตลาดพื้นเมืองเล็กๆนะครับ จะอยู่ตรงข้ามวัดท่ามะขามนะฮะ จะตั้งอยู่ในชุมชนของชาวกะเหรี่ยง แล้วก็ชาวมอญนะครับ ที่อพยพเข้ามาแล้วก็ตั้งถิ่นฐานอยู่ในบริเวณนี้นะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้เดินมาถึงทางเข้าของตลาดโอ๊ะป่อยแล้วนะครับ เป็นตลาดไม้ไผ่นะครับ เล็กๆนะครับ ที่ชนพื้นเมืองเขาจะเข้ามาขายนะครับ ก็คือแสดงวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยง แล้วก็ชาวมอญนะครับ มีอาหารพื้นบ้านมากมายเลยนะฮะ แล้วก็จะมีสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้านของชนพื้นเมืองกะเหรี่ยงและชาวมอญนะครับ ให้ซื้อเก็บไปเป็นที่ระลึกมากมายนะครับผม บรรยากาศของตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ จะร่มรื่นนะครับ น่ารักดีนะฮะ ตกแต่งไปด้วยธงของชนพื้นเมืองของชาวกะเหรี่ยง แล้วก็ชาวมอญนะฮะ จะคล้ายๆธงของชาวอีสานนั่นเอง ตลาดก็จะตั้งอยู่ริมธารน้ำนะครับ ร่มเย็นดีนะฮะ เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่มากมายนะครับ ทำให้บรรยากาศค่อนข้างเย็นสบายตลอดเวลานะฮะ ด้านในจะมีมุมให้ถ่ายรูปมากมายเลยนะครับ สวยงามน่ารักนะฮะ ซึมซับวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยง และก็ชาวมอญนะฮะ บริเวณด้านในนะครับ ก็มีพื้นที่ให้นั่งพักสะดวกสบายนะครับ สำหรับเทควิวธรรมชาติทั้งต้นไม้ แล้วก็ชมลำธารบริเวณโดยรอบนะครับ สวยงามน่าประทับใจมากฮะ หากใครมีเวลานะครับ สามารถมาได้นะครับ อยู่ที่สวนผึ้งราชบุรีนะครับผม พาครอบครัวพาเพื่อนลูกๆหลานๆมาเที่ยวได้นะครับผม รับรองประทับใจแน่นอนครับผม ไม่ไกลนะครับ ใกล้ๆกรุงเทพแค่นั้นเองนะครับ ที่จังหวัดราชบุรี ด้านในตัวตลาดนะครับ จะมีอาหารพื้นเมืองมากมายเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากตลาดโอ๊ะป่อยนะฮะ เป็นตลาดเล็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวจะค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วร้านอาหารเนี่ยคิวยาวแน่นเลยนะฮะ ก็จะต้องรอคิวนานหน่อยนะฮะ กว่าจะได้กินในแต่ละร้านนะครับ จะต้องทนหน่อยนะฮะ แต่รสชาติอาหารของที่นี่นะครับ รับประกันความอร่อยนะฮะ เราได้กินอาหารพื้นเมืองแท้ๆนะครับ เป็นสูตรโบราณของชาวกะเหรี่ยง แล้วก็ชาวมอญมากมายนะครับผม ทุกคนจะได้กินอาหารพื้นเมืองที่อร่อยนะครับ แล้วก็เรียนรู้กับวัฒนธรรมพื้นเมืองของชาวมอญชาวกะเหรี่ยงไปด้วยนะครับ ที่ตลาดโอ๊ะป่อยมีร้านกาแฟด้วยนะครับ ใครเป็นคอกาแฟไม่ควรพลาดนะครับ ลองมาชิมกาแฟท้องถิ่นของชาวมอญชาวกะเหรี่ยงดูนะครับ รสชาติเนี่ยอร่อยกลมกล่อมมากเลย ต่อมาก็จะเป็นทองม้วนกรอบโบราณนะครับ ร้านนี้ก็อร่อยมากเลยนะฮะ เขาสาธิตวิธีการทำให้เห็นด้วยนะครับผมยิ่งทำให้น่ากินขึ้นไปใหญ่เลยนะครับผม อีกหนึ่งเมนูนะครับ บ้าบิ่นวินเทจนะครับผม ร้านนี้ก็คิวยาวเหยียดเลยนะครับ เป็นร้านยอดนิยมของที่นี่นะฮะ เป็นขนมบ้าบิ่นสูตรโบราณนะครับผม ใครมาต้องมาลองชิมดูนะครับ ถัดมาก็จะเป็นก๋วยจั๊บโบราณนะฮะ ก็เป็นอาหารขึ้นชื่อนะครับ ก๋วยจั๊บโบราณของชาวโอ๊ะป่อยนะครับผม ใครมาต้องลองมากินดูนะฮะ อร่อยกลมกล่อมน้ำซุปเนี่ยเด็ดเลยนะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับของชาวมอญชาวกะเหรี่ยงนะฮะ เอกลักษณ์ก็เป็นในแบบฉบับของพื้นเมืองของที่นี่นะฮะ ถ้าใครมาก็ลองมาต่อคิวซื้อนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังกับรสชาติแน่นอนครับผม อร่อยเข้มข้นนะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นข้าวแดกงานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเมนูยอดนิยมนะครับ นั่นก็คือผัดไทยซอสมะขามนั่นเอง เมนูนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ใครมาต้องทานนะฮะ วันหยุดนะครับ ใครมีเวลาก็พาครอบครัวพาเพื่อนมาเที่ยวได้นะฮะ ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ อยู่ที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับผม เขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์นะฮะ เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงนะครับ เอกลักษณ์ของตลาดโอ๊ะป่อยก็คือเป็นตลาดน้ำพื้นเมืองริมธารน้ำนะครับ ช่วงเช้านะครับ เจ็ดโมงเช้าจะมีพระนะครับพายเรือเข้ามาเพื่อบิณฑบาตสำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะ เก็บภาพเป็นที่ระลึกแล้วก็ได้บุญกลับไปด้วยนะครับผม อย่าลืมนะฮะ ถ้าใครมาเนี่ยต้องมาตักบาตรที่ริมธารน้ำของตลาดโอ๊ะป่อยให้ได้นะฮะ ภายในตลาดก็จะเริ่มดูคึกคักหน่อยนะครับผม เพราะว่าหลังจากที่ปิดโควิดกันมานานนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาปกติคึกคักกันแล้วนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะฮะทุกคน เป็นยังไงบ้างครับทุกคนผมพามาเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อยนะครับผมน่าเที่ยวไหมฮะผมมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับรู้สึกประทับใจมากนะครับกับบรรยากาศตลาดแบบพื้นเมืองพื้นเมืองนะฮะชาวกะเหรี่ยงแล้วก็ชาวมอญนะครับเขาอพยพกันมาในบริเวณแถวนี้นะฮะ แม่ค้าในนี้ก็จะเป็นชาวมอญแล้วก็ชาวกะเหรี่ยงทั้งนั้นเลยนะครับน่ารักมากนะครับผมพูดจาเพราะนะครับแล้วก็แต่งตัวเป็นกะเหรี่ยงหรือว่าชาวมอญพื้นบ้านนะครับทำให้เรารู้สึกว่าประทับใจมากนะฮะ เป็นอีกหนึ่งวันพักผ่อนที่ดีในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับผมเก็บความประทับใจกลับไปนะฮะชาร์จพลังเต็มที่เพื่อทำงานในวันต่อไปนะฮะ ตลาดจะตั้งอยู่ริมธารน้ำนะครับบรรยากาศก็จะลมเย็นโชยตลอดเวลานะครับร่มรื่นนะฮะ นักท่องเที่ยวจะค่อนข้างเยอะนะฮะคิวค่อนข้างยาวนะฮะผมถือโอกาสเก็บภาพเก็บวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะฮะอาจจะไม่ได้ซื้อชิมทุกร้านเนื่องจากคิวยาวนะครับผม ผมถ่ายภาพเก็บไปเยอะเลยนะครับผมมีแต่ภาพสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ บรรยากาศตลาดโดยรอบก็จะเป็นธารน้ำไหลนะครับผมจะค่อนข้างร่มเย็นมากเลยนะฮะ สวยงามร่มรื่นนะฮะเต็มไปด้วยธรรมชาตินะครับสามารถเสพวิวแบบ ธรรมชาติแล้วก็ธารน้ำไหลนะฮะบวกกับวัฒนธรรมของชนพื้นเมืองชาวกะเหรี่ยงแล้วก็ชาวมอญนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจในการเที่ยวของผมนะครับที่เซอร์ไพรส์มากนะฮะก็ไม่คิดว่าจะสวยงามแบบนี้นะครับผม หากใครอยากจะมีประสบการณ์ดีๆแบบนี้ในวันหยุดพักผ่อนนะฮะมาได้นะครับผมตลาดโอ๊ะป่อยนะครับสวนผึ้งราชบุรีนะฮะเขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะฮะ ตลาดจะเปิดเป็นตลาดเช้านะครับ เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับหากใครไปเที่ยวแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างก็ลองมาเม้นให้ดูหน่อยนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับฝากติดตามช่องผมด้วยนะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ